สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถนำเข้าสวยๆหนึ่งคันนะครับนำเข้า Japan เลยนะครับ กับ Nissan Sunny almeraยังนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด auto ตัว top สุดปี สองพันสอง นะครับ รถสวยสภาพเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ จัดทรงลงล้อมางามๆครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่แถวคลองสามวานะครับ โรงพยาบาลคลองสามวา โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ นี่นะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ โทรได้ตลอดครับ รถสวยนะครับหนึ่งในร้อยแน่นอนตัวนี้หายากครับ เป็นรถนำเข้านะครับ เป็น Sunny Neo นี่แหละครับ แต่เป็นโฉมที่นำเข้าจาก Japan นะครับ รับรองเลยว่าคันนี้สวยและหายากแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ เป็นตัว top ภายในสวยๆแบบนี้นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ ทรงสปอร์ตตัวนอกแบบนี้นะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวานะครับ ใครที่ชอบพร้อมจบจริงๆก็มัดจำได้เลยนะครับ คันนี้การันตีว่าท่านได้รถแน่นอนนะครับ ถ้ากลัวจะไม่ทันนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับ โทรเจรจาเลยครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ เป็นโฉมตัวนอกนะครับ เป็น Sunny Neo บ้านเรานี่แหละครับ ถ้าใครสนใจเรื่องอะไรก็นั่นแหละครับ Sunny ครับ อะไรของ Sunny นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจชอบอยากได้ไว้ใช้งานกับทรงสวยๆ หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับ ดิสหลังนะครับ แอร์แบ็กสองลูกด้านหน้านะครับ ภายในสวยภายนอกเงาฉ่ำ จัดทรงไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เบาะหนังเดิมๆงามๆแบบนี้นะครับ ใช่หรือไม่ชอบหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างจะหายากในไทยนะครับ เป็นโฉมนำเข้า หนึ่งจุดแปด ออโต้ นิสสันซันนี่ almeraยังนะครับ ลองชมดูได้ครับ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอน ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ภายในสวยสปอร์ตแบบนี้นะครับ อยากได้ไว้ใช้งาน รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ หรือจะคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพนี้นะครับ และราคาที่เปิดมาให้นี่ต้องบอกเลยว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ตีสภาพให้หนึ่งในร้อยได้เลยครับ ถ้าตีขึ้นไปแสนต้นอาจจะไม่ได้หนึ่งในร้อยนะครับ แต่คันนี้เขาเปิดราคามาแบบงามมากๆนะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ รีบโทรเจรจานะครับ และพี่คนนี้ก็คัดและส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพนะครับเช็คทุกระบบเช็คก่อนขายนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ ล้อขนาด สิบห้า นะครับ นี่นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆนะครับ ชอบรีบตัดสินใจหน่อยนะครับ จอดไม่นานแน่นอน รถสวยสภาพแบบนี้ การันตีได้เลยว่า งามครับ ดูสิครับ ห้องเครื่องนะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับ ตัวนี้ใช่หรือไม่ชอบหรือเปล่า ก็ลองโทรนะครับ ไปลองขับดูตัดสินใจได้ครับ ได้วนในหมู่บ้านนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ชอบหรือเปล่าใช่หรือไม่ก็ต้องพิจารณาด่วนๆไวๆนะครับ ขอย้ำนะครับ เจ็ดหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ แต่อาจจะขอได้นิดหน่อยนะครับเพราะรถมาสวยมาเต็มเปิดราคาก็ไม่แรงนะครับ ใครที่ชอบเข้าใจสนใจอยากได้ไว้ใช้งาน ใช่ก็ไปดูรถนะครับ รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ มีนบุรีแถวโรงพยาบาลคลองสามวานะครับกทมนี่เองนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ โทรได้เลยครับ ขอบคุณครับ